ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel ครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนครับวันนี้ล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปชมบอนนาที่ล้านหนึ่งได้สะสมไว้นะครับมีบอนนาบอนสายพันธุ์ต่างๆนะครับที่เริ่มจะสะสมไว้นะครับปลูกไว้เพื่อความสวยงามครับบางทีถ้าเกิดว่ามันขยายพันธุ์ได้เยอะๆเราก็สามารถสร้างรายได้นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังเริ่มจะสะสมนะครับก็ก็ทำแบบล้านหนึ่งได้นะครับเราก็ยังไม่ต้องไปหวังอะไรมากครับช่วงนี้เราก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับถ้ามีจำนวนเยอะๆเราก็สามารถจำหน่ายได้นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมที่ที่คอยติดตามล้านหนึ่งมาตลอดนะครับที่คลิปไปเที่ยวป่าเก็บบอนนาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ล้านหนึ่งได้สะสมไว้ครับว่ามันโตขึ้นหรือยังเดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งจะพาไปไปชมครับไปกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเลมอนนะครับที่จำได้ไหมครับคลิปก่อนๆนะครับที่ล้านหนึ่ง F มานะครับ F มาแค่ต้นเดียวครับ ตอนนี้ต้นนี้เป็นต้นลูกนะครับแตกหน่อ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับอันนี้คือต้นลูกเดี๋ยวล้านหนึ่งจะพาไปชมต้นแม่นะครับต้นแม่ นี่คือ ได้ลูกไปหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ครับ โตเร็วครับนี่คือเลมอนนะครับเลมอน จากที่เราเอฟมาเราก็ปลูกขยายไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับก็จะได้ ลูกขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็เริ่ม เริ่มไหลออกมาแล้วนะครับเริ่มมีไหลแล้ว ลักษณะต้นก็จะออกลายๆประมาณนี้ครับ นี่คือเลมอนนะครับเลมอน ใบสวย นี่คือกระถางแม่ครับนี่คือไหลออกมาเยอะ ล้านหนึ่งตัดไปบ้างแล้วนะครับล้านหนึ่งตัดไปแล้วตอนนี้มีอยู่สี่ไหลแล้วก็สองหน่อครับสองต้นนั่นเองนะครับอันนี้คือต้นแม่ที่เอฟมาตอนแรกเลย นะครับ ต้นใหญ่ละครับต้นใหญ่มาก อัดปุ๋ยครับอัดปุ๋ย อัดปุ๋ยแล้วก็จะต้นอวบต้นใหญ่ประมาณนี้แหละครับ น้ำต้องเติมเกือบทุกวันนะครับช่วงช่วงหน้าแล้งน้ำจะแห้งเร็วมาก วันต่อวันเลยนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้ครับ กระถางนี้ก็จะเป็น Black Magic นะครับ Black Magic ใบดำมากนะครับมันจะมี Black Magic กับ Black Magic Green นะครับ Black Magic กับ Black Magic Green Black Magic อ่า Black Magic นี้ร้านหนึ่งก็ F มาเหมือนกันนะครับตอนนี้กำลังเริ่มไหลแล้วครับ อัดปุ๋ยเข้าไปครับตอนที่ F มาต้นเล็กมากครับมีอยู่สองใบนั่นเองนะครับก็ราคาช่วงนั้นก็แพงอยู่ นะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นไหลออกมาแล้วครับนี่ครับ เห็นไหล กระถางนี้นะครับแมงมุมแม่ไม้นั่นเองนะครับแมงมุมแม่ไม้ ที่ร้านหนึ่ง F มาตอนนั้นไงครับจำได้ไหม นะครับร้านหนึ่ง F มา ตอนนี้เริ่มโตแล้วครับ F มาแบบ ต้นไม่ค่อยสวยครับ กว่าจะฟื้นได้นะครับตอนนี้ออกหน่อมาเยอะเลยครับนี่กำลังแทงหน่อ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าหน่อแล้วนะครับห้าไหล ไหลแล้วก็สามหน่อสองไหลสามหน่อนั่นเอง ครับ ใบก็สวยดีนะครับ นี่สวย สวยดีครับเริ่มเริ่มจะมี นะครับเป็นแมงมุมออกมาแล้วครับ อันหนึ่ง F มาสองต้นแต่ว่าต้นนี้ลูกออกเยอะมากครับออกเยอะมาก แล้วก็ไหลเยอะ นะครับมีลูกแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ ก็เอาไว้ชมครับชมตอนเช้าๆนะครับอากาศดีๆแล้วก็นั่งชมสวนบอนสวนดอกไม้ของเรา ครับก็มี ความแตกต่างกันไปครับตัวนี้จะออก ออกแดงๆ กระถางนี้นะครับเป็นบอนนา ถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับที่ร้านหนึ่งได้ โพสต์จำหน่ายไปนั่นเองนะครับกระถางนี้ได้มาปลูกไว้ก็ ออกลูกออกหลานมาเยอะแล้วนะครับ กระถางนี้เป็นไว้ลาวานะครับไว้ลาวา เริ่มมีหน่อแล้วนะครับได้มาแค่ต้นเดียวนะครับเอฟมาต้นเดียว ตอนนี้เริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วครับ อ่าเริ่มมีหน่อแล้วนะครับ นี่แหละครับความ ที่เราชอบนะครับก็ปลูกไปเถอะครับ ปลูกไปขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องไปตามคนอื่นว่ากูต้องมีแบบนั้นกูต้องมีแบบนี้เราก็เอาเท่าที่ ที่เราไหวครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ของมันจะเป็นของเราครับมันก็ยังไงก็ต้องเป็นของเรา เราก็รอเอฟช่วงมันถูกๆครับ <laughs> นะครับ ช่วงแพงๆเราก็ drop ไว้ก่อนเก็บไว้ในใจรักไว้ในใจนะครับ นี่ครับล้านหนึ่งก็ได้มาหนึ่งต้นแล้วก็ออกลูกให้ละครับหนึ่งลูกหนึ่งต้นนั่นเอง ต้นดำๆใช่ไหมครับต้นดำๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับว่าต้นดำๆมันคืออะไร ตอนนั้นราคานี้แบบขึ้นยานเลยนะครับขึ้นยานเลย นะครับ จับต้องไม่ได้เลยนะครับช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็พอจับต้องได้ล้านหนึ่งก็จับต้องมาปลูกไว้ครับประดับเพื่อความสวยนะครับอาจจะไม่ไปแข่งกับใครหรอกครับแข่งกับตัวเอง นี่เพื่อความชอบนะครับล้านหนึ่งจะให้ดู อันนี้คือหน้ากากฟาโรห์ของล้านหนึ่งครับหน้ากากฟาโรห์ นี่ครับสวยๆนะครับปลูกไว้ชมนะครับ มันเป็นอะไรที่ ลงตัวมากหน้ากากฟาโรห์ครับสวยจริงๆยังไม่ออกไหลนะครับแต่ว่าต้นใหญ่มากต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าล้านหนึ่งได้ไหลมาด้วยนะครับเดี๋ยว ล้านหนึ่งจะพาไปชมไหลของฟาโรห์ครับที่ เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นใบดำๆล้านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ถ้าบอกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับน่าจะเป็นแบ็ค แบ็คคอรออะไรสักอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้ชื่อก็ ทักไว้ใต้คอมเมนต์ให้ล้านหนึ่งนิดนึงนะครับจะขอบพระคุณมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะทำ ทำกอแม่นะครับกระถางใหญ่ๆกอแม่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Black Magic Glide นะครับ Black Magic Glide ได้หลายต้นเลยนะครับ Black Magic Glide ครับเอาขึ้น ขึ้นกอแม่เลยนะครับ Black Magic Glide ครับ ต้นนี้ นะครับ Black Magic Glide นี่ครับคือไหลฟาโลของล้านหนึ่ง เริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้ว จับตั้งแม่เลย นะครับนี่ครับเริ่ม เริ่มเป็นเส้นละ ตัวนี้จะเป็นบอนนานะครับบอนนาก้านดำแต่ว่าคนละชนิดกับที่ ต้นใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับต้นนี้เป็นสายพันธุ์ที่ก้านเล็กๆใบ ใบประมาณนี้นะครับถ้าโตมาก็อาจจะจะใหญ่นะครับก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับนะครับ ตอนแรกล้านหนึ่ง ซื้อมา มันต้นใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าช่วงหน้าแล้งรู้สึกว่ายุบตัวหรือว่าล้านหนึ่งไม่ได้ดูแลก็ไม่รู้นะครับยุบไปหมดเลยล้านหนึ่งก็เลยเอามา มาลดน้ำมาแบบ รดน้ำทุกวันครับก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาเยอะเลย นะครับตอนแรกในกระถางนี้มีแค่ห้าต้นเองนะครับ ห้าต้น อ่า อันนี้เป็นของน้องพลอยนะครับได้มาจาก ช่องแคบบ้านช่องแคบนะครับของน้องพลอยต้องขอบคุณน้องพลอยมาก นะครับที่แบ่งปันมาให้ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นบอนนาญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมบอนนาญี่ปุ่น ปกติของคนอื่นจะด่างเหลืองสวยงามมากๆแต่ของล้านหนึ่งจะเขียวงามมากๆ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสวยงามมากๆนะครับ เนี่ยเขียวสวยงามมากๆแล้วก็แตกหน่อได้ดีมากนะครับแต่ว่าล้านหนึ่งได้แยกลูกออกไปแล้วนะครับแยกลูกที่เป็นต้นด่างนั่นเองครับคุณผู้ชม ถ้าต้นด่างเขาก็จะออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวล้านหนึ่งจะดูว่ามีต้นด่างขึ้นมาไหม นะครับเราก็จะแยกออกไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ครับก็จะด่างประมาณนี้นะครับ เราต้องรีบแยกออกไปเลยนะครับถ้าเห็นด่างแบบนี้นะครับ นี่ไงครับที่ล้านหนึ่งได้แยกออกมานะครับ ต้นด่างก็จะเหลืองสวยงามประมาณนี้ครับต้นต้นแม่เขียวนะครับลูกด่าง นั่นเองครับ ตอนแรกก็จะด่างประมาณนี้ครับด่างนิดหน่อย ด่างไม่เยอะครับเนี่ยครับด่าง เขียวแล้วก็อันนี้เป็นหลอดใหม่ที่เพิ่งจะกางใบนะครับลำต้นนะครับดูความด่างนะครับขึ้นก้านเลย นะครับก้าน เนี่ยครับก็แยกออกประมาณนี้ล้านหนึ่งแยกได้ประมาณสี่ต้นแล้วนะครับสำหรับบอนนาญี่ปุ่น นี่ต้นนี้ก็ด่างสวยครับด่างสวยเริ่มเริ่มเห็นด่างแล้วครับ นะครับแยกออกมานะครับถ้ามีลูกด่างเราก็แยกออกมาประมาณนี้ครับ นี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับก็ ใบแรกนะครับก็จะด่างสวยมากแต่ใบที่สอง ไม่ด่างเลยใบใบล่าสุดนะครับมีด่าง นี่ครับใบใบนี้ก็ด่างนะครับแต่ว่า จะตายไปละ เปลี่ยนเปลี่ยนใบใหม่เปลี่ยนหลอดใหม่ขึ้นมาก็ด่างนิดนึง กระถางนี้ก็เป็นบอนนานะครับเป็นบอนนา ที่เขา ขายกันแหละครับที่ว่าบอนนาคอกกระไดไทยแลนด์อะไรประมาณนี้นะครับนะครับก็เริ่มขยายได้ หลายต้นแล้วครับ ต้นนี้เป็นบอนป่าครับบอนป่าที่ล้านหนึ่งไปทำ YouTube นะครับอยู่ในหุบเขา ป่าลึกเลยนะครับต้นใหญ่มากนะครับพันธุ์นี้ นะครับล้านหนึ่งเอามาปลูกไม่นานนะครับไหลเต็มกระถางเลยนะครับไหลเต็มกระถางขยายพันธุ์ได้เร็วมากเลยนะครับชนิดนี้นะครับบอนป่า บอนป่านะครับไม่ใช่บอนนาต้นจะสูงมากแล้วก็ใบจะสวย ใบจะใหญ่แล้วก็สวยนะครับติดด่างนิดๆนะครับต้นนี้ ติดด่างนิดๆครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไกลๆต้นใหญ่ พันธุ์นี้ก็จะเป็นบอน บอนป่าเช่นเดียวกันครับแต่ว่าก้านก้านจะออกลาย นะครับคล้ายๆหัวเผือกครับแต่ไม่ใช่นะครับได้มาจาก ป่าลึกเลยนะครับหุบเขาป่าลึก นะครับก็ต้นจะแปลกกว่าเพื่อนนะครับ ใบก็จะเป็นคล้ายๆจุด แมงมุมแม่ไม้ ออกมาตอนแรกๆก็จะมีขอบตรงด้านข้างสีดำ ครับ ต้นแปลกดีนะครับเพราะว่าใบจะกางออกเป็นพุ่ม ลักษณะจะเป็นพุ่มครับให้ดูลักษณะของ บอนชนิดนี้นะครับ นะครับเป็นพุ่มแบบนี้เลย หัวคล้ายๆหัวเผือก นะครับ ต้นนี้ก็เป็นบอน บอนนาครับแต่อยู่ในป่าลึก ป่าลึกตอน ที่ล้านหนึ่งได้ต้นแม่มาตอนแรกจะด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าหายไปแล้วครับแต่ไม่แน่ครับอาจเลี้ยงไปนานๆอาจจะมีลูกด่างก็ได้นะครับไม่แน่ของแบบนี้ไม่แน่นอนครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับมีลูกออกมา เริ่มจะเยอะแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับวิธี วิธี ตัดก้านบอนนะครับให้ฉีกตรงกลาง แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงจับต้นแล้วก็ดึง นะครับจะออกมาง่ายมาก นะครับ ต้องตัดแบบนี้เลยนะครับถ้าเราใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะครับจะทำให้ต้นเน่าได้นะครับให้ฉีกออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ นั่นเองนะครับ ถ้าจะทำแบบนี้จะให้ต้นบอนโตเร็วนะครับล้านหนึ่งจะเอาไว้แค่สาม สามต้นเองสามก้านสามใบ นะครับจะเอานี้ออก นี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับฉีกบอน บางท่านอาจจะรู้บางท่านอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ บอนของล้านหนึ่งสวยไหมครับถ้าสวยก็คอมเมนต์ให้กำลังใจล้านหนึ่งด้วยนะแล้วเราก็จะปลูกไปพร้อมๆกันครับกับรายการล้านหนึ่งชมสวนครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจล้านหนึ่งนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปชมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้เลยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับ